ข้ออ้อยเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับนิ้วก้อยของผมเนี่ยต้องบอกว่าเหล็กใหญ่กว่านิ้วก้อยของผมอีกนะครับเพราะว่าอันนี้ 12 มิลนะครับถ้าขึ้นต้นด้วยว่า DB ก็คือ D dog B bird เนี่ยจะเป็นข้ออ้อย แต่ถ้าขึ้นว่า RB นะครับ จะเป็นเหล็กหน้าเรียบนะครับเหล็กตรงนี้เนี่ยก็คือโผล่ขึ้นมาจาก footing นะครับซึ่ง footing เนี่ยจะอยู่ใต้ล่างนี้ผมเท footing ก่อนอยู่แล้วนะครับผมจะไม่เท footing พร้อมกับพื้นนะในเคสนี้เพราะว่าสระมันใหญ่ก็เลยเท footing ก่อนที่เราจะวางเหล็กได้นะครับเราจะต้องทำการเทลีนก่อน นึกดีๆนะอันดับแรกคือเสาเข็มข้อที่2คือตัดหัวเข็มหาระดับข้อที่3คือเทลีนข้อที่4เอาตะกร้อมาครอบแล้วก็เท footing เทตะกร้อนะครับข้อที่5นะครับเราทำการเทลีนพื้นอีกรอบหนึ่ง สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่กับรายการสร้างสระว่ายน้ำ รายการสร้างสระว่ายน้ำนะครับต้องบอกว่าเคยถ่ายไปแล้วนะครับประมาณ 2-3 คลิปนะคลิปนี้นะครับอัปเดตหน้างานต้องบอกว่าแบบก้าวกระโดดเลยนะเราทำการเทลีนนะครับแล้วก็วางเหล็กพื้นและก็วางระบบท่อน้ำด้วยนะครับ เอาว่าเป็นยังไงไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับผมมาอยู่บริเวณกลางสระว่ายน้ำแล้วคุณผู้ชมต้องบอกว่าที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับผมยืนอยู่บนเหล็กพื้นชั้นที่2นะครับ เหล็กทั้งหมดนะครับเราจะใช้เป็นเหล็ก DB12 หรือที่เรียกว่าเหล็กข้ออ้อยนะต้องบอกว่าข้ออ้อยนี่คือใหญ่มากๆคุณผู้ชมมาดูตรงนี้ มาใกล้ๆนะครับข้ออ้อยเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับนิ้วก้อยของผมเนี่ยต้องบอกว่าเหล็กใหญ่กว่านิ้วก้อยของผมอีกนะครับเพราะว่าอันนี้ 12 มิลนะครับเขาว่าข้ออ้อยเนี่ยเขาจะมีเป็นป้อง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 อย่างนี้นะครับให้ความรู้ง่ายๆคือถ้าขึ้นต้นด้วยว่า DB ก็คือ D dog B bird เนี่ยจะเป็นข้ออ้อยแต่ถ้าขึ้นว่า RB นะครับ จะเป็นเหล็กหน้าเรียบนะครับในส่วนนี้ใช้เป็น DB12 ข้ออ้อยนะซึ่งโครงสร้างสระว่ายน้ำโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะใช้เหล็ก DB12 นะครับแล้วก็ทำเป็นเหล็กพื้น2ชั้นซึ่งบางคนถามว่าเอาแล้วแบบนี้มันจะแข็งแรงไหมต้องตอบแบบนี้นะครับว่าด้วยการทำพื้นแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า flat slab นะครับในการทำที่ รับโครงสร้างเนี่ยก็คือเป็นฐานแผ่ขนาดใหญ่นะซึ่งด้านล่างสุดเลยจะเป็นเสาเข็มนะครับดูอย่างตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้คือเสาเข็ม นี่นะครับที่ผมเอาเหล็กโผล่ขึ้นมาตรงนี้ เหล็กตรงนี้เนี่ยก็คือโผล่ขึ้นมาจาก footing นะครับซึ่ง footing เนี่ยจะอยู่ใต้ล่างนี้ผมเท footing ก่อนอยู่แล้วนะครับผมจะไม่เท footing พร้อมกับพื้นนะในเคสนี้เพราะว่าสระมันใหญ่ก็เลยเท footing ก่อนพอเท footing เสร็จเนี่ยนะครับเราจะต้องมีเหล็กตีนเป็ดก็คือเหล็กเสาตรงนี้4เส้นขึ้นมาเพื่อที่จะนะครับเอาไว้มัดกับเหล็กพื้นนะครับไม่ให้เหล็กพื้นมันเคลื่อนตัวนะ เหล็กตรงนี้ก็ถูกมัดไว้นะครับ ในส่วนที่ห่างก็จะสามารถมัดได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ช่างมัดหมดเลยเหล็กพื้นตรงนี้มันจะถูกล็อกด้วย เหล็กของตะกร้อนะครับเหล็กของ footing นะครับเหล็กพื้นจะไม่ขยับอย่างแน่นอนเนาะทีนี้ในขั้นตอนของการทำเนี่ยเริ่มเดิมทีเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตรงกลางจะเข้าใจมากกว่านี้ตามมาดูครับตอนนี้นะครับผมอยู่บริเวณกลางสระว่ายน้ำนะครับทีนี้อยากอธิบายให้กับคุณผู้ชมทุกคนได้เข้าใจนะครับผมเอาง่ายๆเลยคือเริ่มตั้งแต่ footing กลางสระตรงนี้แล้วกันนะครับตรงนี้นะครับที่ผมกำลังจะอธิบายให้ฟังก็คือด้านล่างเนี่ยจะมีเสาเข็มผมได้ใช้เสาเข็มไมโครไพล์นะครับเป็น ไอ22 ซึ่ง ทั้งสระว่ายน้ำเนี่ยผมลงไปทั้งหมด34ต้นนะครับก็คือประมาณ400กว่าท่อนนะซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับที่ผมจะอธิบายก็คือเอามาเป็นตัวอย่างนะซึ่งด้านล่างเนี่ยจะเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ ไอ22 แล้วก็ถูกทำการตัดนะครับเพื่อหาระดับของท้องสระว่ายน้ำนะพอเราตัดหัวเสาเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการเทลีน พอเทลีนเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการใส่ footing นะครับแล้วก็เท footing พอเราเท footing นะครับเราจะต้องฝากเหล็ก footing ขึ้นมาเนี่ย4เส้นนะครับเพื่อที่จะเอามามัดกับพื้นสระนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะวางเหล็กได้นะครับเราจะต้องทำการเทลีนก่อน นึกดีๆนะอันดับแรกคือเสาเข็มข้อที่2คือตัดหัวเข็มหาระดับข้อที่3คือเทลีนข้อที่4เอาตะกร้อมาครอบแล้วก็เท footing เทตะกร้อนะครับข้อที่5นะครับเราทำการเทลีนพื้นอีกรอบหนึ่งอย่างพื้นด้านล่างที่คุณผู้ชมเห็นรอบๆนี่ที่เป็นสีขาวเลยนะครับที่เป็นสีขาวหมดเลย ที่จริงอ่ะมันคือดินแต่ทีนี้เนี่ยผมสั่งปูนนะครับเป็นปูน mix มาเลย240เทลีนประมาณ5เซนก็คือเทลีนรอบสระเลย มันจะไม่เป็นดินแล้วตรงนี้มันจะเป็นคอนกรีตคุณผู้ชมนี่ด้านล่างนี้เป็นคอนกรีต คอนกรีตหมดทั้งผืนเลยที่เป็นขาวๆเนี่ยคอนกรีตหมดเลยนะซึ่ง เราทำการเทลีนรอบสระเลยนะครับตรงนี้เนี่ยจะทำให้เหล็กพื้นของเราเนี่ยนะครับคงสภาพคงทนแล้วก็จะต้องบอกว่าจะลดความชื้นนะครับในการระเหยจากดินขึ้นมาถ้ามันเป็นดินโดยตรงเลยแล้วเราเทรอบเดียวเนี่ยนะครับเหล็กพื้นเราอาจจะมีปัญหาในส่วนนี้นะครับผมจึงทำการเทลีนรอบก่อนนะครับจะสังเกตนะว่ามันจะไม่เท่ากันนะครับตรงนี้คือ footing คุณผู้ชมมาดูใกล้ๆนี่ อันนี้คือ footing มันจะมีขอบสี่เหลี่ยมสังเกตมันจะสูงกว่าลีนจะสูงกว่าลีนแต่ลีนเนี่ยจะต่ำกว่า footing ลงมานะครับดูใกล้เลย ลีนจะต่ำกว่า footing นี่ลีนอันนี้ footing เห็นไหมจะต่างระดับกัน ระดับตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราทำ footing แล้วเนี่ย ตัวเหล็กพื้นชั้นแรกนะครับจะต้องอยู่บน footing แต่เหล็กพื้นจะต้องอยู่สูงกว่าลีนด้วยดังนั้นเนี่ยเวลาเทคอนกรีตลงไปเนี่ยใต้เหล็กพื้นชั้นแรกเดี๋ยวผมสอดมือให้ดูใต้เหล็กพื้นชั้นแรกมันจะมี นี่มันจะมีช่องว่างคุณผู้ชมมาดูใกล้นะครับมันจะมีช่องว่างเห็นไหม นี่จะมีช่องว่างนะครับ ซึ่ง ช่องว่างตรงนี้แหละจะทำให้คอนกรีตเนี่ย อมเหล็กข้างล่างด้วย สมมุติว่าเวลาผมเทพื้นสระอีกรอบนึงเนี่ยตรงนี้ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวเราต้องเทคอนกรีตอมเหล็กอีกรอบนึงดังนั้นเวลาผมเทคอนกรีตอีกรอบนึงเนี่ยนะครับใต้ท้องเหล็กข้างล่างเนี่ยมันจะมีคอนกรีตที่ผมเทเนี่ยอมทั้งข้างล่างอมทั้งข้างบน นะนี่พอเข้าใจเนาะทีนี้ในส่วนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันจะแข็งแรงมากๆนะครับเหล็กพื้นเนี่ย2ชั้นด้วยเหล็ก DB12 เนี่ยโอ้โหรถบรรทุกรถเทรลเลอร์วิ่งเนี่ยไม่กระเทือนเลยนะครับพื้นถนนเนี่ยบ้านเราเนี่ยจริงๆใช้แค่เหล็ก9เองนะครับในการที่จะวิ่งนะครับเป็นแบบถนนเล็กๆนะฮะก็ต้องบอกว่าอันนี้แข็งแรงมากๆทีนี้ข้อต่อมา บางคนก็ถามว่าอ้าวแล้วท่อพวกนี้ล่ะเราเทคอนกรีตทับเลยใช่ไหมแล้วมันจะแข็งแรงไหมผมตอบเลยว่าใช่เราเทคอนกรีตทับเลยทีนี้หลักการของมันก็มีอยู่ว่าท่อพวกนี้เนี่ยครับที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ย เขาจะวางอยู่บนเหล็กพื้นชั้นแรกแต่ใต้เหล็กพื้นชั้นที่2มันจะเหมือนแซนด์วิชคุณผู้ชม สมมติว่าอันนี้เหล็กพื้นชั้นแรกอันนี้เหล็กพื้นชั้นที่2จะเป็นอย่างนี้ตรงนี้คือท่อท่อจะอยู่ระหว่างกลาง ทีนี้ถามว่าเหล็กพื้นชั้นแรกตรงนี้ข้างล่างมีอะไรมีลีนแล้วก็มีช่องว่างอยู่คอนกรีตมันจะลงมาทับเหล็กพื้นชั้นล่างทับท่อทับเหล็กพื้นชั้นบนดังนั้นในส่วนนี้ ท่อที่วางอยู่ในสระว่ายน้ำคุณไม่ต้องกลัวเลยว่านะครับท่อมันจะหลุดมันจะแตกเพราะซุดมันจะขาดเพราะว่าพื้นมันซุดมันลง ท่อทั้งหมด มันจะ ไม่ซุดเพราะว่ามันจะอยู่ในเหล็กพื้นและเหล็กพื้นทั้งหมดพื้นทั้งหมดมันจะไม่ซุดเพราะว่าออนอยู่บนหัวเข็ม นะนึกภาพดีๆนะไม่งงใช่ไหมฮะทีนี้ หลักการของท่อคุณสังเกตนะ ตรงที่เราฝากตรงนี้ไว้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเราใส่มาใกล้ๆตรงนี้ก็ได้ตรงนี้เนี่ยเราใช้ เป็นตัวปิดนะครับเป็นจุกปิดท่อนะครับต้องบอกก่อนว่าที่เราใส่จุกปิดเนี่ยทุกๆอันเลยคุณผู้ชมเราใส่จุกปิดทุกๆอันเลยนะครับ เราทำการวัดแรงดันน้ำนะครับต้องบอกว่าการทำสระว่ายน้ำเนี่ยจะต้องวัดแรงดันน้ำในการวัดแรงดันน้ำนะครับทางช่างเนี่ยเขาจะทำการ เอาน้ำนะครับเอาน้ำอัดเข้าไปในท่อ ปลายท่อส่วนหนึ่งนะครับพออัดเข้าไปในปลายท่อส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยเขาจะมีเครื่องวัดระดับความดันนะครับท่อทั้งหมดนี้เขาจะเช็คหมดเลยตอนที่อัดระดับความดัน ว่ามันมีการซึม มันมีการรั่วไหมถ้ามันมีการซึมการรั่วก็ซ่อมก่อนที่จะเทพื้นแต่ถ้าไม่มีการเทสเลยคุณเทพื้นไปเลยเวลาคุณอัดน้ำมาน้ำมันซึมมันซึมมันซึมอยู่ในพื้นคุณไม่รู้หรอกตรงนี้เนี่ยบานปลายสุดๆต้องใช้ว่าบานปลายสุดๆคุณไม่สามารถสกัดกระเบื้องสมมติว่าปูกระเบื้องแล้วนะสกัดกระเบื้องสกัดพื้นคุณยังเจอเหล็กอีกชั้นหนึ่ง คุณต้องเอาเหล็กชั้นหนึ่งออกอีกโอ้โหต้องบอกว่างานใหญ่เลย ดังนั้นเนี่ยในการวางระบบผมบอกงี้ว่าผมจ้างเอาซอร์ส นะครับผมไม่ได้ทำเองแต่โครงสร้างทั้งหมดงานกระเบื้องทั้งหมดงานออกแบบทั้งหมดบริษัทส.แสงทองการช่างทำเอง แต่การวางระบบท่อ นะครับแล้วก็การใช้เครื่องปั๊มน้ำเครื่องเกลือนะครับเครื่องไฟต่างๆระบบท่อต่างๆเราใช้เอาซอร์สผู้ชำนาญการเขาอยู่ในวงการนี้มาเกือบ20 ปีนะครับเราใช้บริการเขาดังนั้นเนี่ยในส่วนนี้ผมบอกให้เลยว่าใครจะทำสระว่ายน้ำกับเรานะครับ คุณสามารถนะครับ เขาเรียกว่าอะไรคุยกับ consult เราได้ปรึกษาได้เลยอยากจะลดปริมาณค่า cost ของสระว่ายน้ำเช่น อยากใช้เครื่องที่มันราคาต่ำหน่อยถูกหน่อยก็มีสเปคให้เลือกนะครับจะเป็นเครื่องของ ออสเตรเลียนะครับเป็นเครื่องของอเมริกาหรือจะเป็นเครื่องของจีนก็มีหมดอย่างบ้านผมใช้อเมริกานะครับใช้ของดีที่สุดจบที่สุดดังนั้นเนี่ยการวางระบบท่อนะครับแล้วก็ระบบปั๊มระบบไฟเนี่ยจะแพงนิดนึง ทีนี้ สระว่ายน้ำอันนี้ของเราเนี่ยนะครับก็คือ ปลายท่อเนี่ยจะอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็ตัวห้อง service เนี่ยจะอยู่ด้านนอกนะครับเดี๋ยวเราฝังเดินพื้นไปแต่ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เห็นภาพนะเดี๋ยวถ้ายังไงมันคืบหน้ามากกว่านี้แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับทีนี้บางคนถามว่าแล้วท่อน้ำพวกนี้แหละเราใช้ยี่ห้ออะไร นะครับด้วยสเปคของเรานะครับถ้ามันเป็นงานแบบ พรีเมียมหรือ high-end เลยนะครับหรือจะเป็นงานปกติก็แล้วแต่นะครับเราก็ใช้แบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำไทยหรือ SCG ส่วนมากเราใช้อยู่2ยี่ห้อนี้นะครับในส่วนนี้นะอันนี้ฝากเอาไว้ทีนี้ ส่วนต่อมาคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่า แล้วเหล็กที่มันตั้งขึ้นมาเป็นผนังเนี่ยมันคือเหล็กอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะเดินมาดูตรงนี้ดีกว่าใกล้ๆเหล็กที่มันตั้งขึ้นมาเป็นผนังตรงนี้นะครับอันนี้คือผนังขอบสระ นะครับซึ่งผนังขอบสระตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเราทำการวางนะครับแล้วก็มัดนะครับก็คือทำเกี่ยวเป็นตัว J เป็นตัว L เป็นตัว L เป็นตัว L แล้วก็มัดกับพื้นด้านล่างแล้วก็จะมัดกับพื้นด้านบนด้วย ผนังกับพื้นทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะเทพร้อมกันด้วยซีเมนต์ผสมกันซึมนะครับ strength ที่เราใช้คือ strength 280 ทั้งหมดเลยนะเพราะว่าต้องใช้ strength ที่มัน มีค่ารับแรงเขาเรียกว่ารับแรงกดดันเนี่ยนะครับรับแรงต้านทานเนี่ยมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้ 240 นะครับ240 คือเอามาเทลีน นะครับเอามาปรับใช้ก็ถือว่า 240 นี่คือคุณภาพก็คือดีแล้วนะครับแต่สระว่ายน้ำก็ต้องเป็น 280 นะครับ ตรงนี้เป็นผนังสระว่ายน้ำนะครับแล้วส่วนด้านนอกนะครับจะเป็น ในส่วนของน้ำตกผมจะทำเป็นน้ำตกลงมาด้วยก็คือ มีสระว่ายน้ำแล้วก็มีน้ำตกไปในตัวเลยอันนี้คือจุดประสงค์ผมคือนะครับยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวมีน้ำตกลงมาตรงนี้น้ำตกจะหล่นถึงพื้นเมื่อด้านหน้าบ้านเมื่อมีคนผ่านไปผ่านมาเขาก็จะเห็นว่านะครับตรงนี้เป็นน้ำตกไหลแล้วตรงนี้ข้างนอกนี่ก็จะเป็นลำธารลำธารจะเป็นตัว L อ้อมไปฝั่งนู้น นะครับตรงนี้ยังไม่เสร็จ บางคนที่เขามีความรู้เรื่องสระว่ายน้ำเขาจะถามว่าแล้ว surge tank ของคุณอยู่ไหนอ่ะมันก็จะมีคำว่า surge tank ขึ้นมา surge tank ตรงนี้นะฮะก็จะฝังอยู่ใต้ดินคุณผู้ชมผมจะฝัง surge tank อยู่ใต้ดินด้านนอกนะครับน้ำล้นตรงนี้ทีนี้บางคนถามว่าทำไมไม่ฝังไว้ใต้ตรงลำธารเลยล่ะได้ไหมก็ตอบเลยว่ามันฝังได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเราไปฝังไว้ข้างนอกมันจะสามารถ service ได้ดีกว่านะครับเพราะว่า surge tank คือบางคนไม่เข้าใจว่า surge tank อธิบายก่อน surge tank คืออ่างเก็บน้ำใต้ดินนะครับ มันจะต้องมีเขาเรียกว่าถังน้ำสำรอง บ่อน้ำสำรองนะครับ เอาไว้ใช้ เพราะว่าสระว่ายน้ำของคุณเนี่ยถ้าคุณจะต้องเติมน้ำประปาตลอด คุณเปลืองค่าใช้จ่ายมากๆนะครับสระว่ายน้ำเขาไม่ได้เปลี่ยนน้ำกันนะครับ ต้องบอกว่า 3 ปี 4 ปี 5 ปีแทบไม่ต้องเปลี่ยนเลยถ้าเครื่องกรองของคุณดีนะดังนั้นจะต้องมีอ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำก็คือผ่านเครื่องกรองแล้วขึ้นมาใช้ได้นะ เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องอ่างเก็บน้ำในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วกันสำหรับใครที่จะทำสระว่ายน้ำก็ต้องใช้เหล็กพื้นแบบนี้ ดีที่สุด ลงเสาเข็มก็แนะนำเป็นไมโครไพล์เลยดีที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าใครงบน้อยหน่อยถามว่าอยู่ตามต่างจังหวัดลงหกเหลี่ยมได้ไหมก็ลงได้ แต่ต้องดูระยะดินระยะสุดด้วยนะครับ ฝากไว้สำหรับงานสระว่ายน้ำใครอยากทำตอนนี้เรารับทำออกแบบให้ฟรีด้วยนะครับใครอยากทำเป็นน้ำตกหรือทำสระว่ายน้ำที่กดต่ำลงเสมอกับดิน พวกนี้ทำได้หมดเลย ติดต่อกันเข้ามาที่ส.แสงทองการช่างนะครับ add ไลน์มาก่อน add ไลน์ ID ไลน์อยู่ใต้คลิป หรือโทรมาที่เบอร์ 0881044888 นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ